รู้กันหรือเปล่าครับทุกคนว่า Monster Hunter เนี่ยมีของฟรีแจกให้เราด้วยนะ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกว่าของฟรีที่แจกเนี่ยไปรับได้ที่ตรงไหน ทำยังไงได้บ้าง ติดตั้งยังไง หรือแม้แต่การถอนการติดตั้งก็ตามนะ
ช่อง Fukdukdik ก็แค่ช่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเท่านั้นเอง ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วเรามาติดเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ
เริ่มแรกนะครับก็ให้เราเข้าไปที่แอป Steam ของเรานั่นเองเนาะหลังจากนั้นเนี่ยให้เข้าไปที่ร้านค้าของ Monster Hunter Wilds ครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะมันจะเห็นว่าเราเนี่ยมีตัวของฟรีอยู่นะครับเขาก็จะบอกเราไว้ว่ามันฟรีนั่นเองเนาะให้เราเลื่อนลงมาดูว่ามันมีอะไรบ้างเรารับอะไรได้บ้างนั่นเองครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกคลิกเปิดหาทั้งหมดนะครับมันก็จะปรากฏหน้าต่างที่จะมีตัว dlc ส่วนเสริมทั้งหมดเลยเนาะในที่นี้เนี่ยแพ็คแรกเนี่ยก็จะเป็น Monster Hunter Wilds ที่เป็น High Resolution Texture Pack นั่นเองครับซึ่งมันเป็นแพ็คที่ทำให้เราเนี่ยเหมือนกับว่าเพิ่มตัว texture ของภาพให้คมชัดยิ่งขึ้นรายละเอียดเยอะยิ่งขึ้นแต่ว่าเขา requirement ที่การ์ดจอ สิบหก กิกเท่านั้นนะในที่นี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าการ์ดจอเพื่อนๆเนี่ยไหวมีแรมถึง สิบหก กิกผมมองว่าอันนี้น่าใช้เลยทีเดียวครับเอาจริงๆมันจะทำให้ภาพของเพื่อนๆเนี่ยสวยขึ้นมากเลยนั่นเองเนาะส่วนตัวผมเองเนี่ยการ์ดจอที่ใช้ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นก็เลยยังไม่ได้ใช้นั่นเองไม่ได้ตั้งค่านะแต่ว่าผมก็ได้โหลดมาทิ้งเผื่อไว้ครับเอาไว้ test กับการ์ดจอในหลายๆตัวให้ดูเนาะ เมื่อเพื่อนๆคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราไปเลือกที่ดาวน์โหลดได้เลยนะสำหรับตอนแรกใครที่ยังไม่ได้รับเนี่ยอาจจะต้องกดเพิ่มไปยังคลังนั่นเองครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับมันก็คือเป็นเหมือนเป็น emotion นะครับเป็นท่าทางของตัวละครเราเนาะเวลาเราเล่นอยู่ในเกม เราสามารถปรับเปลี่ยนท่าทางตัวละครในการยืนในการโพสต่างๆได้นั่นเองครับก็คลิกที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับมันก็จะเข้าคลังของเราให้เรียบร้อยเลยครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับไอ้ตัวด้านบนอ่ะเหมือนเป็นตัวที่เขาแบบว่าชูโรงแนะนำเราเนาะว่ามีตัวไหนเด่นๆดังๆบ้างเท่านั้นเองครับหลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างได้เลยครับจริงๆเราจะข้ามขั้นตอนแรกแล้วเลื่อนลงมาดูข้างล่างตั้งแต่แรกก็ได้นะมันก็จะมีบอกครับว่าอันไหนที่ฟรีบ้างหรือว่าอันไหนเสียเงินถ้าเสียเงินแล้วเป็นแพ็คที่เพื่อนๆอยากได้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะเมื่อเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีแพ็คฟรีเรื่อยๆนั่นแหละครับให้เราคลิกเข้าไปรับให้เรียบร้อยเลยไม่ว่าจะเป็นตัว Hi-Res ตัวท่าทางมีตั๋วเอาไว้เปลี่ยนเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวละครของแมวเราน้องพาริโคของเรานั่นแหละครับแล้วก็จะมีเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวเราด้วยก็คืออันนี้เนาะอย่าลืมนะครับใครที่อยากเปลี่ยนเพศเปลี่ยนรูปลักษณ์เหมือนแต่งตัวละครใหม่แต่ว่าใช้ตัวเดิมอยู่เนี่ยเราสามารถใช้ตั๋วนี้ไปเปลี่ยนได้หนึ่งครั้งนะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับจะต้องซื้อเพิ่มนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันไม่มีแล้วแหละครับ ไม่ได้มีอะไรมากแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีส่วนเสริมที่เอาไว้ซื้ออยู่นั่นเองครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมก็จะแนะนำนะว่ามันสามารถไปเช็คได้ตรงไหนว่ามันเข้าคลังแล้ว เราสามารถดาวน์โหลดเพิ่มจากตรงไหน หรือว่าเราถอนการติดตั้งยังไงได้บ้างนะ และนี่ก็คือวิธีเช็คนะครับว่าเรามี dlc ส่วนเสริมตัวไหนบ้าง แล้วก็ตัวไหนที่เราดาวน์โหลดเข้า ไอ ดี ไปเรียบร้อยแล้วบ้างเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยให้เพื่อนๆเข้ามาที่คลังเกม หลังจากนั้นเลื่อนลงมาที่เกม Monster Hunter Wilds และคลิกขวาครับ ให้มองหาหัวข้อที่มีชื่อว่าคุณสมบัติครับ เมื่อคลิกมาแล้วเนี่ยมันจะปรากฏหน้าต่างครับ แล้วก็มีหัวข้อต่างๆอีกมากมายเลย แต่ว่าเราจะไปดูที่เนื้อหาดาวน์โหลดเท่านั้นนะครับ โดยในที่นี้เนี่ยมันก็จะปรากฏเนื้อหาดาวน์โหลดที่เราเหมือนได้รับมาแล้ว แล้วก็ตัวที่มันติ๊กถูกอยู่ข้างหน้าเนื้อหาดาวน์โหลดเนี่ยแปลว่าเราโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ถ้าตัวไหนยังไม่ได้ติ๊กก็แปลว่าตัวนั้นยังไม่ได้โหลดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาที่หลายๆท่านซื้อ dlc ส่วนเสริม หรืออาจจะซื้อแพ็คแบบ skin ชุด layer armor ชุดมาเนาะ แต่ว่ามันยังไม่ได้ติ๊กถูกเนี่ยก็แปลว่ามันจะยังไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นให้เข้ามาติ๊กถูกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ทางตัวเกมจะทำการดาวน์โหลดในหน้า Steam ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปเช็คในเกมได้อีกทีนั่นเองครับ โดยในที่นี้เนี่ยถ้าใครที่การ์ดจอไม่ถึง วี แรม สิบหก กิกเนี่ยผมก็แนะนำให้ติ๊ก High Resolution Texture Pack ออกไปนั่นเองเนาะ เพราะว่าอย่างที่เห็นกันเลยเนี่ยมันมีตั้ง เจ็ดสิบ กิกเลยทีเดียวครับ ก็คือเยอะมากๆเลยนั่นแหละ ส่วนตัวผมอย่างที่บอกไปว่าผมเนี่ยดาวน์โหลดมาทิ้งไว้เผื่อที่อนาคตผมจะอัปเกรดการ์ดจอหรือว่าหาการ์ดจอตัวใหม่มา test เกมให้เพื่อนๆดูนะว่าการ์ดจอตัวนี้ได้งานภาพประมาณไหนอะไรยังไงบ้างอะนะ และนี่ก็คือวิธีไปรับของฟรี dlc ส่วนเสริมนั่นเองครับ พร้อมทั้งวิธีเช็คแล้วก็วิธีดูด้วยว่าเราโหลดมาแล้วหรือยังอะนะ สำหรับใครเนี่ยที่ซื้อเจ้าตัว dlc ส่วนเสริมมาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปเช็คกันนะครับว่าเรารับเข้าคลังเป็นที่เรียบร้อยเราดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่เช่นนั้นเนี่ยเราเข้าไปในเกมเราก็จะหาที่เราซื้อมาไม่เจอ
Stand witness to how its existence unfolds.
นะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ